สวัสดีค่ะเด็กๆห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยครูพอลล่าค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสระเออนะคะซึ่งคุณครูได้อัดคลิปใหม่แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สมบูรณ์แล้วนะคะอ่าวันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะอ่าสระเออนะคะสระเออเรียกว่าสระเออนะคะลูกสระเออออกเสียงยาวนะคะเป็นสระเสียงยาวเออนะคะสระเออเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลางนะคะเช่นรอเออเรอจอเออเจอทอเออเธอนะคะสระเออเมื่อมีตัวสะกดนะคะเปลี่ยนรูปจากออ่างเป็นสระอิเขียนไว้บนพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็เขียนตัวสะกดตามหลังพยัญชนะต้นเช่นเกิดเปิดเลิกนะคะ และยังมีสระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างจะหายจะลดรูปหายไปนะคะเช่นนอเอยอเนยชอเอยอเฉยลอเอยอเลยนะคะเมื่อยักษ์มาออ่างก็กลัวนะคะก็ลดรูปหายไปเลยนะคะนักเรียนจำให้ดีนะคะเด็กๆอ่าอันนี้คือ ยังไม่มีตัวสะกดนะคะยังไม่มีตัวสะกดก็แจกลูกคำเหมือนเดิมสะกดเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา ออ่างจะเปลี่ยนเป็นสระอินะคะจะไม่เหลือออ่างนะคะออ่างแปลงร่างเป็นสระอิค่ะเด็กๆแล้วก็เขียนไว้บนพยัญชนะต้นนะคะถ้าพยัญถ้าพยัญชนะต้นมีสองตัว สระอิก็จะอยู่ตัวที่สองนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าเกิดเปิดเลิกนะคะและเมื่อสระเออมียอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างก็จะลดรูปหายไปนะคะออ่างกลัวอะไรคะกลัวยอยักษ์นะไม่เปลี่ยนรูปนะคะลดรูปหายไปเลยเช่นนอเอยอเนยชอเอยอเฉยลอเอยอเลยนะคะ เรามาดูการอ่านแจกลูกคำกันค่ะอ่าเจอนะคะอันนี้ยังคงไม่มีตัวสะกดนะคะเจออ่านว่าจอเออเจอ เพออ่านว่าพอเออเพอไม่โทเพออันนี้มีวรรณยุกต์เข้ามาด้วยนะคะยังไม่มีตัวสะกดแค่พยัญชนะต้นบวกกับ อะไรคะบวกกับสระนะคะแล้วก็บวกกับวรรณยุกต์นะคะ เพอนะคะเพออ่านว่าพอเออเพอไม่โทเพอนะคะเติมอ่านว่าตอเออมอเติมอันนี้มีตัวสะกดเข้ามาแล้วตัวสะกดก็คือมอม้ามอม้าเข้ามาแล้วนะคะมอม้าเข้ามาออ่างหายไปค่ะเด็กๆออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะตอเออมอเติมเชิงนะคะงองูมาและงองูเป็นตัวสะกดนะคะออ่างก็จะหายไปนะคะอ่านว่าชอเอองอเชิงนะคะเงยอ่านว่างอเอยอเงยนะคะเงยอ่านว่างอเอยอเงยนะคะอันนี้คือเมื่อมียักษ์เข้ามานะคะเมื่อมียักษ์เข้ามาออ่างหายไปเลยนะคะหายไปไม่เปลี่ยนรูปนะคะเด็กๆก็ ออ่างก็ไม่มีสระอีก็ไม่มีนะคะเพราะว่าอ่ายอยักษ์นะคะลดรูปออ่างลดรูปหายไปก็จะเหลือแต่ตัวสะกดนะคะเด็กๆ เนยนะคะ อ่านว่านอเอยอเนยอ่ะยักษ์มาทุกอย่างหายไปเลยนะคะ ยักษ์มาออ่างก็จะลดรูปหายไปเลยนะคะ เด็กๆอ่ะอ่านอ่านใหม่ค่ะ เจออ่านว่าจอเออเจอ เพออ่านว่าพอเออเพอไม่โทเพอ เติมอ่านว่าตอเออมอเติม เชิงอ่านว่าชอเอองอเชิง เงยอ่านว่างอเอยอเงย เนยอ่านว่านอเอยอเนยนะคะอ่าคำต่อไปค่ะอ่าเด็กๆมาช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะว่าคำนี้คือคำว่าอะไร มีรูปให้นักเรียนทายสิคะเด็กๆว่าเป็นรูปอะไร เขากำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับสระเออนะคะคำนี้กำลังก้าวขา เขากำลังทำอะไรคะลูก เขากำลังเดินเก่งมากค่ะ ดอเออนอเดิน คำนี้ก็ออ่างนะคะ เปลี่ยนรูปไปเป็นสระอินะคะออ่างเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอินะคะ เดินอ่านว่าดอเออนอเดินนะคะอ่าคำต่อไปมีภาพให้นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยค่ะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยว่าคำนี้จะว่าอย่างไรอ่าเขากำลังทำอะไรคะลูกดูการกระทำของเขา เขากำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับสระเออเขากำลังเปิดประตูใช่ไหมคะปอเออดอเปิด ปรอะประตออูตู ประตูนะคะ เปิดประตูอ่าคำต่อไปค่ะอ่าคำนี้เอาไว้เป็นส่วนประกอบของอาหารหวานนะคะ เวลาทำขนมก็จะใช้ก็จะชอบใช้นะคะ แล้วก็หนูก็ชอบด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆชอบไหมคะอ่าเรียกว่าอะไรคะ ตัวนี้จะมีสระลดรูปหายไปเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปมียอยักษ์เข้ามาแน่เลยนะคะ คืออะไรคะเด็กๆ คือนอเอยอเนย เห็นไหมคะ เมื่อมียอยักษ์เข้ามาออ่างก็จะลดรูปหายไปเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ หายไปเลยเพราะว่ากลัวยักษ์นั่นเอง <laughs> อ่ะคำต่อไปค่ะคำต่อไปอ่าเด็กๆชอบทานนะคะ ชอบทานในวันไหนคะ ในกรณีที่มีรูปนี้นะคะ หรือมีสิ่งของสิ่งนี้จะเป็นวันอะไรคะลูก วันเกิดใช่ไหมคะ วันเกิดวอะนอวันกอเออดอเกิดนะคะ วันเกิดเราจะได้รับเค้กนะคะ เป่าเทียนวันเกิดนั่นเองนะคะอ่าเป็นยังไงคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือเปลี่ยนรูปจากออ่างไปเป็นสระอิใช่ไหมคะเด็กๆอ่าสำหรับแบบฝึกหัดของเราวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แจกลูกคำนะคะ ให้นักเรียนเขียนแจกลูกคำต่อไปนี้นะคะ เธอนะคะหนึ่งเธอ อ่านว่าทอเออเธอสองเรอ อ่านว่ารอเออเรอสามเงออ่านว่างอเออเงอไม่โทเงอ สี่เหออ่านว่าหอเออเหอไม่เอกเหอ ห้าเพลินอ่านว่าพอลอเออนอเพลิน หกเจ้ออ่านว่าจอเออเจอไม่โทเจ้อ เจ็ดเสริมอ่านว่าสอรอเออมอเสริม แปดเตยอ่านว่าตอเอยอเตยเก้าเมยอ่านว่ามอเอยอเมย สิบเกินอ่านว่ากอเออนอเกินนะคะเอาใหม่ค่ะเด็กๆเธออ่านว่าทอเออเธอ เรออ่านว่ารอเออเรอ เงออ่านว่างอเออเงอไม่โทเงอเหออ่านว่าหอเออเหอไม่เอกเหอเพลินอ่านว่าพอรอเออนอเพลินเจ้ออ่านว่าจอเออเจอไม่โทเจ้อเสริมอ่านว่าสอรอเออมอเสริมเตยอ่านว่าตอเอยอเตยเมยอ่านว่ามอเอยอเมยเกินอ่านว่ากอเออนอเกินนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็มีสิบข้อเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอ่าสำหรับเวลาที่เหลือนะคะก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะถ้าคุณครู ไม่ได้กดเยี่ยมให้กดแก้ไขไปเด็กๆก็แก้ไขกลับคืนมาให้คุณครูนะคะสำหรับคนไหนที่ถูกหมดคุณครูก็จะกดเยี่ยมไปนะคะถ่ายรูปให้ชัดเจนให้คุณครูด้วยนะคะเพราะว่าคุณครูตรวจทุกคำค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาที่เหลือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ